เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเพียงเรื่องเล่าเท่านั้น ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิง และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ รูบนเพดาน หลังจากที่ผมและเพื่อนร่วมรุ่นจบการศึกษาชั้นปีที่ 6 จากคณะแพทย์ อนาคตของพวกเราต่อจากนั้น หากไม่ร่ำเรียนต่อเป็นหมอเฉพาะทางในโรงเรียนแพทย์ ก็จะต้องไปประจำการในโรงพยาบาลต่างจังหวัด ในฐานะแพทย์เพิ่มพูนทักษะ ซึ่งพวกผมจะถูกเรียกกันว่า intern และเนื่องจากการที่ต้องไปอยู่ต่างจังหวัด ดังนั้นจึงไม่แปลกที่หมอ intern หลายๆคนต้องอยู่หอพัก ซึ่งในความจริงแล้ว แม้แต่หมอจบใหม่ที่มีภูมิลำเนาในจังหวัดเดียวกับที่ปฏิบัติงาน คุณหมอเหล่านั้นก็ยังต้องการหอพัก เนื่องเพราะการขึ้นลงเวรดึกๆดื่นๆทำให้ไม่สามารถกลับไปนอนบ้านได้ทุกวัน ซึ่งหอพักในโรงพยาบาลที่ผมประจำการนั้น ทั้งสะอาดและกว้างขวาง แถมยังอากาศเย็นสบาย สาเหตุหนึ่งก็เพราะด้านหลังของหอนั้น อยู่ใกล้กับแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ที่เรียกกันว่ากวาน โดยส่วนตัวผมนั้น คิดว่าหอพักนี้เป็นหอที่น่าอยู่มาก แต่กระนั้นก็ยังมีเหตุการณ์ลึกลับ ที่มาทำให้ต้องอกสั่นขวัญหายจนได้ เอกซึ่งเป็นเพื่อนใหม่ของผม ก็ได้นอนที่หอแห่งนี้ เช่นเดียวกับแพทย์ intern ทุกคน โดยเอกได้อยู่ชั้นบนสุดของหอ ซึ่งก็คือชั้น 3 ครั้งแรกที่เอกเปิดประตูห้องเข้าไป ก็ถึงกับอุทานว่า กลิ่นอับชะมัดเลยวะ เป็นคำพูดแรก โดยลักษณะภายในห้องก็เหมือนกับห้องพักห้องอื่น คือมีห้องโถงขนาดใหญ่ตรงกลาง ด้านในมี2ห้องนอน 1ห้องน้ำ รวมถึงมีระเบียงตากผ้าเล็กๆ ทว่าห้องของเอกกลับมีสิ่งที่ไม่เหมือนห้องอื่น นั่นก็คือ ตรงกลางห้องโถงนั้น มีรูขนาดใหญ่บนฝ้าเพดาน ผมเคยส่องไฟดูเมื่อครั้งที่ไปช่วยเอกจัดของ ด้านในก็เห็นว่ามีแต่ใยบางมุมกับคือคาน อันเป็นโครงสร้างของอาคารหอพัก เวลานั้นไม่มีใครคิดอะไรมาก นอกจากคิดว่าเป็นการผุพังตามกาลเวลา ตัวเอกเองก็ได้ปรารภอยู่ ว่าจะให้ช่างมาซ่อม แต่ทว่าไม่นานนัก เอกจึงได้รู้ว่าตัวเองพลาดไป ที่ไม่รีบจัดการอะไรกับรูนั้นแต่โดยเร็ว คืนที่เกิดเรื่อง เอกกลับมาจากการช่วยผ่าตัดในแผนกศัลยกรรม ทั่วทั้งหอเงียบสงัด ไม่มีใครอยู่ ทั้งนี้เพราะพวกผมพากันออกไปเที่ยวงานฤดูหนาวในตัวจังหวัด ส่วนเอกนั้นไม่ได้ไปด้วย เพราะนอกจากติดเคสผ่าตัดแล้ว ยังต้องอยู่เวรแผนกศัลยกรรมต่อ พอเอกเปิดประตูห้องเข้าไป ก็ปะทะเข้ากับกลิ่นที่ไม่คุ้นเคย เอกก็บ่นออกมาว่า เหม็นอะไรวะ กลิ่นสาบจางๆลอยมากระทบจมูก แต่อาจเพราะความเหน็ดเหนื่อย เอกจึงไม่ได้สนใจอะไรมากนัก แล้วเดินเข้าห้องนอนไปเพื่อเปลี่ยนผ้าเตรียมจะอาบน้ำ ระหว่างที่เอกกำลังอาบน้ำอยู่นั่นเอง เอกได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง หล่นกระทบพื้นห้องเสียงดัง เสียงนั้นดังขนาดที่เอกถึงกับต้องหยุดอาบน้ำด้วยความสงสัย เอกจึงแง้มประตูห้องน้ำออกมาดู ปรากฏว่าก็ไม่มีอะไรแปลกปลอมในห้องแต่อย่างใด แต่เพื่อความชัวร์ เอกจึงเดินออกมาตรวจที่ประตูห้อง ก็พบว่าได้ใส่กลอนอยู่เรียบร้อยดี ซึ่งเหตุที่ต้องตรวจตรา ก็เพราะเคยมีเหตุการณ์ขโมยขึ้นหอในละแวกนี้ จึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ แต่ในเมื่อไม่เจอสิ่งใด เอกจึงกลับไปอาบน้ำต่อ แล้วอึดใจเดียว ก็มีเสียงอะไรสักอย่าง ตกลงกระทบพื้นห้องอย่างแรงอีกครั้ง เอกรีบเปิดประตูห้องน้ำออกมาด้วยความตกใจ แล้วก็เป็นอีกครั้งที่ไม่เจออะไรผิดปกติ ทุกอย่างในห้องเงียบสนิท เงียบซะจนเอกเริ่มหวั่นๆถึงตอนนี้เอกเริ่มใจเต้นแรงด้วยความกลัว รีบอาบน้ำจนแทบจะเสร็จใน3 วินาที อาบทั้งที่เปิดประตูห้องน้ำอยู่นั่นแหละ ถึงตอนนี้จะโป๊ก็ช่างมัน ลูกผู้ชายไม่อายใคร แต่ลูกผู้ชายกลัวผีได้ แต่ระหว่างที่เอกแต่งตัว ก็ไม่ปรากฏมีเสียงแปลกปลอมอื่นใดอีก จนเอกเริ่มใจชื้นขึ้น แล้วจู่ๆเสียงโทรศัพท์สายในของหอพักก็ดังขึ้น เอกก็คิดว่า อาจมีพยาบาลโทรมารายงานอาการผู้ป่วย เอกจึงรีบรับโทรศัพท์ เสียงจากปลายสาย คลับคล้ายเสียงชายชรากำลังหัวเราะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ได้ยินอย่างนั้น เอกก็งงว่าใครโทรมาเล่นมุกอะไร ฮัลโหล ฮัลโหลครับ แต่เสียงหัวเราะแหบพร่านั้นก็ยังคงดังเป็นจังหวะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เอกเริ่มใจคอไม่ดี ฮัลโหล จะพูดกับใครครับ เสียงหัวเราะลึกลับนั้นยังคงดังมาตามสายโทรศัพท์ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เอกที่ตอนนี้ทั้งโมโหทั้งกลัว จึงวางหูโทรศัพท์เสียงดังโครมใหญ่ ยังไม่ทันจะประติดประต่อเรื่องราว หรือตัดสินใจอะไรได้ ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง เอกลังเลที่จะเอื้อมมือไปรับ แต่ในที่สุด ก็ตัดสินใจยกหูโทรศัพท์รับสาย คราวนี้เป็นเสียงของพยาบาลเจ้ยแจ้วมาตามสาย เอกก็ใจชื้นขึ้นมาเป็นกอง หมอเอกคะ โทรจากศัลยกรรมชายนะคะ คนไข้ที่หมอผ่าเมื่อกี้ ตอนนี้ปวดแผลมากค่ะ หมอมียาอะไรจะให้ไหมคะ พยาบาลรายงานธุระที่โทรมาปรึกษา เอกจึงสั่งยาระงับปวดให้กับคนไข้ และกำลังจะวางสาย แต่พยาบาลก็ชิงพูดขึ้นมาก่อนว่า หมอเอกคะ เมื่อกี้ที่หนูโทรมาตอนแรก ใครรับสายเหรอคะ เอาแต่หัวเราะเห่อๆอยู่ได้ ได้ยินอย่างนั้นเอกก็ถึงกับขนลุกวาบ คุณตาของหมอมาเยี่ยมเหรอคะ แต่ก็แปลกนะ แกไม่พูดอะไรเลย หัวเราะอย่างเดียว แล้วพยาบาลก็วางหูไป ปล่อยให้เอกเผชิญชะตากรรมในห้องเงียบสงัดเพียงลำพัง เอกค่อยๆเดินไปเก็บของ ตั้งใจว่าคืนนี้จะไปพักที่ห้องพักแพทย์ในโรงพยาบาลแทน อย่างน้อยก็จนกว่าเพื่อนร่วมหอจะกลับมา ยังไม่ทันจะเก็บของเสร็จ จู่ๆก็มีเสียงน้ำหยดลงพื้น แม่ แม่ ดังอยู่ที่กลางห้องโถง เอกกลั้นใจหันกลับไปดู ก็เห็นว่าต้นเสียงคือน้ำสีแดงเข้ม กำลังหยดลงมาเป็นจังหวะ จากรูบนฝ้าเพดาน เอกค่อยๆเดินไปดูหยดน้ำสีแดงบนพื้น จมูกสัมผัสได้ถึงกลิ่นสาบคาวที่คุ้นเคย ใช่ น้ำสีแดงที่หยดอยู่บนพื้น มันคือเลือดสดๆ เอกรู้ดีว่า จังหวะนั้น ไม่ควรหันหน้ามองขึ้นไปในรูบนเพดาน แต่ด้วยสัญชาตญาณความอยากรู้นั้นเกินห้ามใจ จึงทำให้เอกเปิดไฟฉาย แล้วเงยหน้าขึ้นมอง จมูกยังคงได้กลิ่นสาบที่ดูเหมือนจะตลบอบอวนไปทั่วห้อง และสิ่งที่เอกเห็นในรูบนเพดานนั้นก็คือ ร่างของใครคนหนึ่ง แขวนคอห้อยตองตังอยู่กับคานข้างใน เร็วกว่าความคิด เอกใส่เกียร์หมาโกย วิ่งออกจากห้องทันที จ้ำพรวดลงบันได เอกจำได้แค่ว่าเพียงก้าวเท้าไม่กี่ที ก็สามารถลงมายืนอยู่ที่ชั้นล่างของหอได้ และนั่นก็เป็นเวลาพอดีกันกับที่พวกผมกลับมาจากงานฤดูหนาว พวกเราก็งง ที่เห็นเอกยืนหน้าตาตื่นอยู่ใต้หอ และคืนนั้นเอกก็ขอนอนที่ห้องผม โดยไม่ยอมเล่าอะไรแม้สักนิด เอกเก็บงำความสยองไว้ และเล่าให้พวกเราฟังเอาตอนเช้า ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเราชาวหอล้วนขนลุกขนพองกันทั่วหน้า ด้วยเหตุนี้ ทั้งเอกและบรรดาชาวหอแพทย์ที่รู้เรื่องอย่างพวกผม ต่างพากันไปคาดคั้นความจริงจากผู้ดูแลหอพัก พวกเราจึงได้ความว่า ในสมัยตอนที่ก่อสร้างหอพัก มีคนงานผูกคอตายที่คานด้านใต้หลังคา โดยตอนแรกก็หาศพกันไม่เจอ แต่ระหว่างที่กำลังช่วยกันหาอยู่นั้น เชือกที่ใช้ผูกคอเกิดขาด ศพจึงหล่นทะลุฝ้าเพดานลงมา ซึ่งตำแหน่งห้องที่เกิดเหตุ ก็คือห้องของเอกนั่นเอง เรื่องประวัติความเป็นมาก็พอเข้าใจ แต่จะปล่อยรูบนฝ้าเอาไว้จนป่านนี้ทำไม อันนี้ไม่เข้าใจจริงๆ หากรับฟังและพึงใจ ฝากกดไลค์กดติดตาม รวมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ